เดี๋ยวขอร้องอันนี้ก่อนแล้วกันเพลงเร็วให้หมดก่อน บังเอิญมีหัวใจเดี๋ยวหนูทวงอีกทีนะบอกหนูด้วยนะอย่าลืมได้ครับ ทำให้รักทำไมทำให้รักทำไมเดี๋ยวจบเพลงนี้บอกเลขแล้วกันนะนึกไปด้วย นะ ทำให้รักทำไมล่ะ ใช่เดี๋ยวคิดเลขไปด้วยก่อน อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานมันเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงพอเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ อยู่ดีๆมาทำให้ฉันรักเธอ ได้แต่เพ้อตอนเจอความมองไม่รู้ไหมเธอว่าเธอสุดโหดร้ายฉันควรใครสุดอะไรเหลือประมาณ คิดว่าเธอแสนดีเอาใจอย่างนี้อย่างนั้นรำพันคำหวานเหมือนเทพธิดาจากชั้นวิมานมาประทานความรักปักใจฉันอยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม ดังต้นไม้พอได้น้ำดูงามนั้น เหมือนกองไฟโลมลามติดตามพลัน เปรียบใจฉันดังต้นไม้ จวนใกล้ ตาย เออ ยังคิดเลขไม่ออกเลยอ่ะ โตเลขชอบเลขอะไร อะไรนะแม่ เลขนักร้อง อ่ะ21 21นะ21 21 21มันเกิด24 24อ่ะแล้วแต่ใครอยากได้เลขไหนเอาเลยครับเต็มที่ นะครับ ถ้าถูกค่อยว่ากันนะครับถ้าไม่ถูกก็แล้วไป ถ้าถูกก็แล้วไปเอ้ยถ้าถูกก็ว่ากัน ไม่ถูกก็แล้วไปเนอะพลาดกันได้คนเรา ไม่ถูกก็แล้วไปไม่ถูกก็แล้วไปไม่ต้องว่ากันไม่ต้องว่ากัน น่า น่า อันนี้มั่นคงดีครับชอบ อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ